สวัสดีจ้า สวัสดีตอนแลงจ้า สวนธัญรัตน์และปริชาติจ้า มื้อนี้อากาศร้อนร้อนพี่น้อง บ่คิดอยากหยังจ้า คิดอยากตั้งแต่ นี่แหละจ้า คิดอยากยำจ้าพี่น้อง ก็เลยสิพาเฮ็ดยำจ้า มื้อนี้ละสิพาเฮ็ดยำวุ้นเส้นแบบโบราณเด้อจ้าพี่น้อง เครื่องขาดอยู่อย่างเดียวจ้าพี่น้อง ขาดบักถั่วดินจ้า บักถั่วดินคั่ว นี่แหละจ้า เครื่องของยำยำวุ้นเส้นโบราณก็สิมี กุ้งแห้งจ้าพี่น้อง พริกตำ บักเขือเทศหั่น หอมแดงหั่นจ้า หมูยอ ขึ้นฉ่าย บักนาว แล้วก็กุ้งสดจ้า แล้วก็จะมีหมูสับด้วยจ้าพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆเด้อเครื่องยำก็ได้ แล้วก็พริกอ่าขาดบ่ได้จ้าพี่น้องกระเทียมดองจ้า กระเทียมดองซองแบบนี้เด้อจ้าพี่น้องมันค่อยแซ่บ มื้อนี้เราสิใส่วุ้นเส้นแบบแห้งจ้าพี่น้อง แบบเหนียวนุ่มแล้วซื้อมาเป็นกิโล มันก็เลยเป็นคางยางจังซี่จ้าพี่น้อง ก็คือบ่ได้แช่เด้อจ้าไปลวกเลยเพราะว่าเขาสิอ่อนคักจ้า โลหนึ่งประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาทนี่แหละจ้าซื้อในออนไลน์ พี่น้องรัฐขอฝากจักน้อยในเด้อจ้า กะ รบกวนพ่อแม่พี่น้องเบิ่งโฆษณาให้นำจักหน้อยในเด้อจ้า อย่าฝ่ากดข้ามหลาย เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าสิได้ มีเงินนั่นค่ากับข้าวนี่แหละจ้าพี่น้อง มาหาแนวดีๆเฮ็ดสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อจ้าพี่น้อง เบิ่งโฆษณาให้รัดนำในเด้อจ้าจักหน่อย จักหน่อยก็ยังดีจ้า เอาพร้อมแล้วจ้าพี่น้อง เครื่องทุกอย่างแล้วก็เตรียมพร้อมเบิดแล้วจ้าพี่น้องมันค่อยบ่เสียเวลา ล้างแล้วก็หั่นเรียบร้อย บักพริกก็ตำ ขั้นตอนต่อไปก็สินี่จ้ากุ้งแห้งเฮา นำกุ้งแห้งมาแช่เด้อจ้าพี่น้องมันค่อยบ่แข็ง ประมาณห้าถึงสิบนาทีจ้า กุ้งแห้งเฮาก็สิอ่อน สำหรับกุ้งของเฮาจ้าพี่น้อง เมื่อเฮาแกะอ่าตัดหัวแล้วก็แกะขี้ออกแล้วเด้อจ้า ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สินำมาล้างด้วยเกลือเด้อจ้า แล้วก็แป้งมันจ้าพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้กุ้งเฮาเด้งจ้า มื้อนี้แก๊สเบิดเด้อจ้าพี่น้องเลยได้ใช้กระทะไฟฟ้า นำหมูมารวนจ้า เติมน้ำจักหน่อย ก็บ่น้อยล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่า เฮาเพื่อวุ้นเส้นเฮาจ้าพี่น้อง เติมรสดีลงไปนำจักหน่อยจ้า เพื่อให้หมู เฮานัว ตามด้วยนี่จ้าพี่น้อง หัวกุ้งจ้า ไปรวนใส่กันกับหมูเลยจ้า เฮาสิรวนเอามัน ให้มันกุ้งเขาออกจากหัวเด้อจ้าพี่น้อง ให้น้ำน้ำยำเฮาแซ่บจ้า เฮ็ดกระทะไฟฟ้าจ้าพี่น้องเลยบ่ค่อยถนัด นี่แหละจ้าพี่น้องเคล็ดลับที่ เฮ็ดให้น้ำยำเฮาแซ่บจ้า น้ำมันหัวกุ้งออก หมูสุกแล้วเราก็นำกุ้งใส่เลยเด้อจ้าพี่น้อง กุ้งนี่เราสิลวกบ่สุกเด้อจ้าเราสิพอเด้งๆ สุกเกินไปกุ้งมันสิบ่แซ่บจ้ามันสิแข็ง ปิดไฟจ้า ตักเอาออกจากหม้อกระทะจ้าพี่น้องนำมาพักไว้ให้เย็นจ้า แต่แซ่บคักจ้า ขั้นตอนต่อไปจ้าพี่น้องเราสิมาลวกวุ้นเส้นจ้า เราสิมีเคล็ดลับที่บ่ให้วุ้นเส้นเราอืดเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้เส้นแห้ง บ่มียี่ห้อจ้า สั่งมาตั้งแต่อ่าแอปดำ เขาเจ้าขายเป็นกิโล บ่ได้ลวกโดนเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอเขาเส้นใสแป๊บนึงจ้า เส้นเขาใสแล้วจ้าพี่น้อง ปิดไฟได้เลยจ้า ลวกแล้วเอ่อนี่จ้า เอามานอกใส่น้ำเย็นจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าเคล็ดลับ เฮ็ดให้เส้นบ่อืดจ้าเวลาเราเอาไปยำ เราล้างน้ำเย็นออกจ้าพี่น้อง หลังจากรัดอ่า ลวกแล้วแช่น้ำเย็นแล้วจ้าพี่น้องรัดก็สิมาเท เทน้ำออก พักไว้เขาสะเด็ดน้ำจ้า นี่แหละจ้าง่ายๆวุ้นเส้นเฮาสิบ่อืดเวลาเฮานำไปยำจ้า เครื่องพร้อมทุกอย่างแล้วเฮาก็มาปรุงเครื่องจ้าพี่น้อง เฮ็ดน้ำยำจ้า น้ำหมูล้วนกับอ่ากุ้งใส่หม้อจ้า เหลือหน่อยกว่าเก่าเด้อจ้าพี่น้องพอดี อัน แบ่งเฮ็ดให้หลานชายจ้าพี่น้อง เพราะว่าหลานชายเพิ่น มาอยู่นำเพิ่นบ่กินแบบใส่พริกจ้า ตามด้วยน้ำกระเทียมดองจ้า ใส่พอประมาณจ้าใส่หลายมันสิหวานแต่ว่าถ้าผู้ใดมักหวานก็ ใส่ลงไปได้จ้าพี่น้อง ตามด้วยบักพริกจ้า แล้วก็หัวกระหัวน้ำกระเทียมดอง แล้วก็ใส่ลงไปนำจ้าพี่น้อง มะเขือเทศ หอมแดง ตามด้วยบักนาวจ้า บักนาวใส่บักนาวสดเด้อจ้าพี่น้องค่อยแซ่บ ใส่บักนาวแล้วก็น้ำปลาจ้า บักนาวเปรี้ยวตามใจชอบเด้อจ้าของรัฐใส่ประมาณห้าหน่วย น้ำปลาจักสามช้อน ผงนัวจ้า อันนี้ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่จ้า แล้วใส่อ่าน้ำบักนาวเอ้ยน้ำกระเทียมดองแล้วแล้วสิบ่ใส่น้ำตาลเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่ารัฐบ่มักหวานปานใดจ้าพี่น้องบ่แม่นปานใดล่ะมักมักหวาน มักนัวจ้าบ่มักหวาน ถ้าผู้ใดมักหวานพี่น้องก็ใส่น้ำตาลเพิ่มจ้าตามด้วยหมูยอจ้าพี่น้อง หมูยอของรัฐนี่รัฐสิบ่ลวกจ้า เพราะว่ารัฐว่าลวกแล้วมันบ่แซ่บ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมักคือกันจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็นำหมูยอไปลวกก่อน ไปดัดแปลงเอาจ้าเฮ็ดเป็นแนวทาง แล้วก็กุ้งแห้งเฮาจ้าพี่น้อง กุ้งแห้งที่เฮาแช่น้ำแช่ห้าถึงสิบนาทีเพื่อที่สิให้กุ้งเฮาบ่แข็งจ้าคนแล้วก็ซิมรสจ้าจะแซ่บคักจ้าอากาศร้อนๆก็จักสิกินข้าวกับหยังเนาะพี่น้องบ่อยากข้าวจ้าอยากนี่ล่ะประเภทยำซิมรสจ้าแซ่บแล้วจ้าพี่น้องแต่ว่ายำบักนาวยำบักนาวสามเปียงใส่เบิดรสจ้าบักนาวละใส่ห้าหน่วยว่าสิฟ้าวเฮ็ดบ่ให้มันค่ำแหมจ้ะพี่น้องมันแฮ่งบ่ทันเวลาน้ำยำเราพอดีแล้วจ้าตามด้วยวุ้นเส้นเอ่ออีกอย่างหนึ่งจ้ะพี่น้องหัวกุ้งแล้วสิบ่ใส่เด้อจ้าแล้วสิเอาออก รัดเอาอันมาต้มเพื่อที่สิเอาน้ำ น้ำ น้ำมันหัวกุ้งซื่อๆจ้า ขาดบ่ได้เลยจ้าพี่น้อง ขึ้นฉ่าย ยำต้องใส่ขึ้นฉ่ายเด้อจ้า ส่วนมากใส่ผักชี บางร้าน รัดบ่ค่อยมักจ้า ว่ายำนี่ต้องขึ้นฉ่ายเท่านั้นสำหรับ สำหรับสูตรรัดอันนี้ก็มักไผมักมันคือกันจ้าพี่น้อง พี่น้องมักใส่ผักชีนำ ต้นหอมนำก็ใส่ลงไปจ้า จัดจานพร้อมเสิร์ฟจ้า ลองไปเฮ็ดสูตรรัดเบิ่งจ้าพี่น้อง แล้วสิติดใจ เรียบร้อยจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าบัดนี้ นี่แหละจ้าแนวกิน แก้ร้อน กินยำแทนข้าวนี่แหละจ้า เมนูง่ายๆ วุ้นเส้นก็ส่ำข้าวแล้วจ้าพี่น้อง เฮ็ดจากถั่ว ถั่วเขียว บ่จำเป็นว่าเราต้องกินข้าวทุกคาบก็ได้จ้า นี่แหละจ้า อาหารรัดกับข้าวแลงมื้อนี้ ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้าวิธีนี้ ขาดอย่างเดียวจ้าพี่น้อง ขาดบักถั่ว ถั่วดินจ้า ถ้าพี่น้องมีบักถั่วดินโรยก็คือเครื่องครบจ้า แต่ว่ารัดหาซื้อบักถั่วดินมันบ่มี ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เครื่องบ่ครบ ขาดอยู่อย่างเดียวจ้าพี่น้อง พี่น้องก็ไปดัดแปลงเพิ่มเอาเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอตัวแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องจักหน้อยแหน่เด้อจ้า ซอยเบิ่งโฆษณาให้รัฐนำแหน่เด้อจ้า เพื่อสิได้มีกำลังใจ มีกำลังทรัพย์ ซื้อกับข้าวกับน้ำนี่แหละจ้า ซื้อแนวอยากแนวกิน แนวแปลกๆแนวดีๆ มาพาพี่พาน้องเฮ็ดคลิป สู่พี่สู่น้องเบิ่งจ้า อันใดดีๆรัฐก็สิเอามาแนะนำจ้าพี่น้อง เคล็ดลับใดดีๆ สำหรับคลิปนี้ขอตัวแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยววุ้นเส้นมันสิอืดก่อน แต่ว่าเคล็ดลับของรัฐอะจ้า การลวกเส้นวิธีนี้บ่อืดแน่นอนจ้า เนี่ยมันสิบ่ดูดน้ำเลยจ้าพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า